อันนี้ฮะมาดูเครื่องเล่นนี่นะของเด็กๆครับ สนุกสนานกันนะ มีทั้งสองแบบ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะฮะ พาไปดูใกล้ๆกันครับ
Okay, guys, come on.
ครับ
Wanna hang out there?
ดูใกล้ๆกันครับ ครับ ร้องกันใหญ่เลยนะฮะ เด็กๆร้องกันใหญ่เลยนะครับ สนุกสนาน นี่เครื่องเล่น ค่อนข้างจะเวียนหัวนะอันนี้ ถ้าเมื่อก่อนก็อะไรรถไต่ถังเมืองไทย นี่ไม่ใช่ฮะนี่เครื่องหมุน ดูครับมาชมกันใกล้ๆฮะอันนี้ของเด็ก นะฮะนี่เราได้สนุกสนานได้ชมกันใกล้ๆเลย ครับกำลังจะจบแล้ว เนี่ยหน้ามืดครับ เครื่องเล่นอันนี้นะเวียนหัว นะฮะ ใครที่ ผู้ใหญ่เล่นไม่ได้นะผู้สูงอายุเล่นไม่ได้เลยเป็นอันขาด ครับ อันนี้โซนของเด็กๆนะ กลับมาดูกันเรื่อยนะ ผมพาชมเรื่อย โซนของเด็กๆ นี่ นี่โซนเด็กๆนะฮะ ครับ อ้าวเชีย เย้ สนุกสนาน ครับอันนี้ของเด็กๆนะเข้าคิวรอกันเต็มหมดเลย ฮะ ครับ เข้าคิวรอกันสนุกสนาน ข้างบนก็ ครับ สวัสดีครับ ผมมงคลครับ รายงานจากสวนสนุก BoardWalk Santacruz ครับ